มันน่ากลัวมากเพราะมันเห็นเพราะมันเห็นเปลวไฟจากจากจากชั้นสองบ้านเราเลย ก็เลยคุยกับสามีว่าด้วยความที่เรามีลูกเล็กกันนะคะลูกห้าขวบก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเขามาประกาศให้เราต้องอพยพจริงๆตอนตีสองตีสามเนี่ยเราจะลำบาก ก็เลยตัดสินใจกันว่าโอเคงั้นเราไปตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่า
เอมิลี่ บาอันสตีน ชาวชุมชนไทยในเมืองเบรนท์วูด รัฐแคลิฟอร์เนีย เล่าย้อนเหตุการณ์อพยพหนีเหตุไฟป่า ที่กำลังลุกลามบนพื้นที่ภูเขา ในเมืองแปซิฟิกพาลิเสด รัฐแคลิฟอร์เนีย และมีแนวโน้มว่ากำลังลามลงมายังบ้านและชุมชนที่เธออาศัย ประสบการณ์ที่บ้านของเธอเคยถูกไฟป่าเผาเมื่อ หก ปีก่อน ทำให้เอมิลี่ สามีและลูกชายวัย ห้า ขวบ ไม่ลังเลที่จะอพยพเพื่อเอาชีวิตรอด
จังหวะที่ขับรถลงเขาเมื่อคืนเนี้ย ลมมันแรงมากขับรถไปแบบ ลบแบบเขาเรียกไงลมมันจะตีรถอะลมมันก็สั่นสั่นๆอย่างเงี้ยค่ะพอลงไปถึงในเมืองเนี่ยมันเห็นเปลวไฟคือแบบฟ้ามันมืดแต่มันแดงแบบ คือน่ากลัวมากจริงๆบอกเลยน่ากลัวมากไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย
ไฟป่าพาลิเสดเป็นไฟป่าที่สร้างความเสียหายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของลอสแอนเจลิสเคาน์ตี้ บ้านเรือนหลายพันหลังถูกเพลิงเผาผลาญเหลือแต่ซากปรักหักพัง นอกจากนี้กระแสลมกรรโชกแรงตลอดทั้งสัปดาห์ ยังทำให้เกิดไฟป่าลามไปอีกหลายจุด เช่นฮอลลีวูดฮิลส์ ซึ่งอยู่ใกล้กับชุมชนไทยอย่างไทยทาวน์ ซึ่งส่งผลให้มีคนไทยจำนวนไม่น้อยกลายเป็นผู้ประสบภัย
โอ้เมื่อคืนนี้คือไฟลุก น่ากลัวมากอะฮะ alarm ก็ดังทุกอย่างคนออกมา กลางถนนเสียงดังมากแล้วเกิดอะไรขึ้นพอพอคราวนี้เสร็จปุ๊บเรามองไปตรงฮิลก็คือโอ้โหเกิดไฟไหม้แบบเร็วมากมันเหมือนในหนังอะแต่มันคือชีวิตจริงตอนนี้กำลังเห็นคนขึ้นอยู่เนี่ย
แซมโรเมโลชาวชุมชนไทยที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงจากไฟป่าครั้งนี้ บอกกับ VOA Thai ถึงเหตุการณ์ในวันที่ไฟป่าลุกลาม จนต้องตัดสินใจอพยพ แซมบอกว่าหลังจากเห็นไฟป่าลุกลามเข้าใกล้อพาร์ตเมนต์ชั้นสอง แล้วเริ่มมีเสียงเตือนภัยดังขึ้น ทำให้ผู้คนต่างพยายามเร่งอพยพ
เหตุการณ์
เช่นเดียวกับแซม
ไฟกำลัง
ที่ตัดสินใจเก็บกระเป๋าและเตรียมเอกสารสำคัญ อพยพออกจากพื้นที่ไปขอพักอาศัยชั่วคราวกับญาติ
เมื่อวานแซมกับสามีกว่าจะออกได้ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งอีตรงปากทางเนี้ยสามสิบนาทีกว่าจะออกไปได้เราถึงเข้าใจสถานการณ์ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องมีสติ
สถานการณ์ไฟป่าในลอสแอนเจลิสครั้งรุนแรงรอบนี้ ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วอย่างน้อย ยี่สิบห้า ราย และดูเหมือนว่าประชาชนในพื้นที่ยังคงต้องเผชิญกับความเสี่ยงต่อไป หลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามถึงสาเหตุ และที่มาที่เกิดขึ้นพร้อมกันในหลายๆจุด มนักสอนเมฆฉายเจ้าหน้าที่ดับเพลิงชาวไทย ตำแหน่งวิศวกรควบคุมหอน้ำดับเพลิง ประจำหน่วยดับเพลิง Arrow Bear Lake Fire Department ในเขตซานเบอร์นาร์ดิโนมองว่ากำลังลมที่พัดแรงและสภาพอากาศแห้ง คือปัจจัยหลักที่ทำให้ไฟป่าลุกลามวงกว้าง และรุนแรงมากเกินกว่าจะควบคุมในเวลาอันสั้น
ตามความคิดเห็นส่วนตัวคิดว่าเป็นเพราะว่าลมแรง เพราะว่า แอล เอ มีพายุมีลมเข้าสองวัน แล้วลมกับไฟเนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดีเลย เพราะฉะนั้นเวลาลมแรงแล้ว แอล เอ เป็นเมืองที่ติดทะเล เวลาลมแรงคือไปหมดเลยค่ะ ก็ทำให้ไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง แล้วก็อากาศก็แห้งด้วยค่ะ
ภัยพิบัติครั้งใหญ่จากไฟป่าที่สร้างความเสียหายเป็นมูลค่ารวมทางเศรษฐกิจมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ตามการประเมินเบื้องต้นของเว็บไซต์ AccuWeather เริ่มมีการหยิบยกและพูดถึงมาตรการเตือนภัย และการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์มากขึ้น พราวพิสุทธิ์แสงอุทัย ผู้ประสานงานโปรแกรมด้านความยั่งยืนและฟื้นฟู และรับมือด้านภัยพิบัติของศูนย์ส่งเสริมชาวไทยหรือไทย ซี ดี ซี แนะนำให้ชุมชนชาวไทยให้ความสำคัญกับการเตรียมรับมือเหตุไฟป่า ด้วยความพร้อมและด้วยแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนมากขึ้น
คือทุกครั้งที่พาวไป train หรือไปเวิร์กช็อปหรือไปบอกคนอื่นจะบอกว่าให้เปลี่ยนความคิดนะคะ จากว่าถ้าภาษาอังกฤษคือ not not if ให้เป็น when คือไม่ใช่ว่าถ้าแต่มันจะเกิดเมื่อไหร่นะคะไม่ใช่ว่าถ้าเกิดขึ้นแต่เมื่อมันเกิดขึ้นต่างหากเมื่อมันเกิดขึ้นเราต้องทำยังไงคะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นก็น่าจะได้เนาะพอทราบกันแล้วว่าเรามันสำคัญขนาดไหนนะคะเราได้เตรียมตัวไว้ก่อน
แต่หมายความว่า location
นายต่อสรลำกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสเปิดเผยตัวเลขของคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุไฟป่าครั้งนี้ว่ามีสี่รายที่บ้านได้รับความเสียหายเป็นบ้านพักสองหลังและบ้านเช่าอีกสองหลังและยังมีเจ้าของธุรกิจอีกสองรายที่ร้านได้รับความเสียหายและที่เหลือเป็นพี่น้องชาวไทยที่ต้องอพยพออกจากพื้นที่โดยหลังจากนี้จะมีการให้ความช่วยเหลือในลำดับถัดไป
เราก็จะรวบรวมความช่วยเหลือที่หน่วยงานภาครัฐทางนี้เนี่ยให้ความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทุนสนับสนุนนะครับที่เรียกว่า grant นะครับเป็นเงินให้เปล่าหรือว่าเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับจากหน่วยงานที่เขาดูแลเรื่องธุรกิจขนาดเล็กที่จะให้เงินไปท่านตั้งตัวนะครับกลับมาฟื้นฟูธุรกิจได้
วิกฤตไฟป่าที่เผาผลาญลอสแอนเจลิสสร้างความเสียหายต่อผู้คนและทรัพย์สินอย่างมหาศาลและยังส่งผลกระทบในหลายมิติต่อชาวแคลิฟอร์เนียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้รายงานจาก VOA Thai ตอนต่อไป จะพาไปสำรวจความเสียหายและผลกระทบที่เกิดขึ้นในชุมชนไทยที่ลอสแอนเจลิสทั้งด้านชีวิตทรัพย์สินและธุรกิจที่จมอยู่ในกองเพลิง สุภกิจภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทยรายงานจากนครลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย